เพราะขณะที่มันหายไปเราไม่ได้หายไปตามมัน แต่ทีนี้เวลาที่ของนั้นมันเป็นของเรา นะ อย่างเช่นเสื้อผ้าของเรานะถูกลากเอาไปเผา ควรไหมที่เห็นว่านั่นของเรานั่นเป็นเรามันก็เป็นของเราอยู่นี่มันบดบังกันอย่างเงี้ย แล้วมันไม่ใช่ของเราได้ยังไง ใช่ไหม มันไปมองความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ แต่มันไม่ได้มองว่าสิ่งที่กำลังหายไปกับผู้ที่เห็นสิ่งที่หายไปเนี่ยมันเป็นคนละตัวกัน เนี่ย ความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเนี่ยมันบดบัง ปัญญา นะ แต่นั้นกว่า จะรู้สึก หรือกว่าจะมีปัญญา ขึ้นมาว่า นั่นไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ของเราเพราะว่าไม่ใช่ของเราเพราะว่ามันเป็น คนละสิ่งกัน แต่บางทีเราบอกไม่ใช่ของเราว่าเราสละแล้วมันไม่ใช่ของเราหรอก มันก็มองไปอย่างนั้นได้อีกเห็นไหม เนี่ยคือความยากในมุมมองที่มันจะเป็นมุมมองให้มันตรงทางมรรค นะ ตรงเพื่อการหลุดพ้น ดังนั้นถ้ามองสามารถมองได้ว่าแยกว่า สิ่งที่เป็นอนัตตากับผู้ที่เห็นสิ่งที่เป็นอนัตตาเนี่ยมันเป็นคนละตัวกัน อันเนี้ยชัด ดังนั้นมันจะเป็นเคยเป็นของเราก็ตามไม่เป็นของเราก็ตามเนี่ย มันตกอยู่ในสภาพเดียวกันทั้งหมดนั่นแหละ นะ